สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราเข้าสวนนะคะ ก็ตรงนี้นะ ก็เป็นที่เราปลูกครั้งแรกนะ ก็แตกหน่อ แตกหน่อหมดแล้วนะ หน่อก็สูงแล้วด้วย หน่อนี้นะ ถ้าอวบสูงดีนะ ใส่ปุ๋ยให้เขาสมบูรณ์ เขาก็จะออกดอก แล้วก็สามารถตัดขายได้นะคะ อันนี้หน่อเราเริ่มอ้วนแล้วนะ นี่ นี้หน่อจะสูงกว่าแม่แล้วนะคะ ก็เราก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ทุกสี่วัน บางทีก็สามวันนะคะ ออกหมดทุกต้นแล้วนะ อันนี้จะออกช้ากว่าเขาก็ออกแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่ปลูกครั้งแรกก็จะออกแล้ว ที่ปลูกครั้งแรกนี่ก็ประมาณ สี่เดือนฝ่าๆจะห้าเดือนแล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีการออกดอก เราก็จะเด็ดดอกเขาทิ้งนะคะ เพื่อให้หน่อเขาได้แตกนะ ถ้าเราไม่เด็ดดอกเนี่ยหน่อเขาก็จะไม่แตก เขาก็จะไปออกที่ดอกนะคะ นี่อันนี้หน่อก็อุดมสมบูรณ์นะคะ หน่อใหญ่อวบนะคะ ถ้าหน่ออวบแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะโตสูงกว่าต้นแม่นะ แล้วก็จะออกดอกให้เราสามารถตัดได้นะ อันนี้เป็นกล้วยไม้ที่เราปลูกครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้เข้าสวนยามเช้าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะ อันนี้ก็จะเริ่มมีหอยนะ ตอนนี้เราก็จะหว่านยากันหอยด้วย เพราะว่าฝนตกหนัก ก็จะอาจจะมีหอยขึ้น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ตกแบบท่วม ท่วมเลยอะ ท่วมทางเดินเนี่ย ท่วม ร่วมจะถึงโต๊ะเลยนะ ตกหนักมากนะ ก็จะมีปัญหาหอยขึ้น เราก็จะโรยยาฆ่าหอยไว้ อันนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นนะ ถ้าเจอหญ้าเราก็จะเก็บ ตอนนี้เราไม่ได้มารดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะมี อันนี้อาจจะเป็นหนอนกินนะคะ แต่เราได้ฉีดยาฆ่าหนอนไปแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เราวางต้นพันธุ์ เราปลูกครั้งล่าสุดนะ ก็ประมาณสองเดือน เขาก็ต้นใหญ่นะ เวลาเราซ้ำปุ๋ยเราก็จะมาซ้ำตรงนี้เยอะๆนะคะ เขาจะได้โตทันกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เราปลูกครั้งแรก ก็ออกหน่อแล้ว หน่อก็ล่ำสวยดีนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้นะ ก็เป็นวันที่เราครบ เอ่อ จะใส่ปุ๋ยด้วย แต่วันนี้เรามีออเดอร์ไม้กำเตยนะคะ เพราะใกล้จะเป็นวันพระ ไม้กำเตยนะคะ เขาก็จะตัดตอนหัววันโกน คือวันก่อนวันโกนหนึ่งวัน วันโกนก็คือเป็นวันพระแล้วก็วันโกน ก็เป็นวันที่พระเขาโกนหัวกันนะคะ เราก็จะเรียกว่าวันโกนนะ เอ่อ แม่ค้านี่ก็จะเป็นแม่ค้ารายย่อยนะคะ เขาเอาไปกำขายสดๆ เขาชอบที่จะซื้อกล้วยไม้ของเรานะคะ เพราะว่าเขาไปกำแล้วสดนะ ลูกค้าก็ชอบนะคะ ตอนนี้คนงานกำลังตัดอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม้ใหญ่นะคะ ประมาณ หนึ่งปีสี่เดือนนะคะ ก็จะออก ตอนนี้กำลังออกช่อเยอะนะ อดอกบานไม่ค่อยมี เพราะว่าเป็นช่วงที่ช่วงก่อนเนี้ยเขาออกดอกเยอะ ก็จะมีพักต้นนิดหน่อย แล้วก็จะมีช่วงนี้ก็จะเป็นดอกตูมที่ยังเล็กอยู่นะ ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ ก็ประมาณเดือนหน้านะ ก็จะ เอ่อ บานเยอะ อันนี้เดือนหน้าก็จะเป็นเทศกาลออกพรรษานะคะ คิดว่าจะน่าจะทัน วันนี้เราตัดไม้ตลาด แม่ค้ากำเตยนะคะ กำลังตัดอยู่นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นกล้วยไม้กำเตยนะ ตอนนี้ไม้ไม่ค่อยมีไม้น้อยนะคะ ไม้บานช้าด้วย ด้วยด้วยอากาศนะ ที่บานช้าเพราะว่าแดดมันไม่ออกอ่ะ ก็ฝนตก ช่วงนี้ฝนตก อากาศครึ้ม ดอกไม้ก็จะบานช้านะ อันนี้เมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ในสวน ไม่ค่อยมีดอกบานเลย มีแต่ดอกตูมนะ น่าจะเป็นเดือนตุลา ปลายเดือนตุลานะ น่าจะมีเยอะอยู่ เดินหากันเยอะเลยทีนี้ วันนี้นะ ไม้กำเตยเขาสั่งประมาณ ยี่สิบ โลนะคะ ก็เป็นวันพระธรรมดาเนาะ ไม่มีเทศกาลอะไร เขาก็ใช้กันไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่นะ ฝนตกตอนคราวนั้นฝนตกที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักนะ ท่วมมาถึงประมาณนี้เลยนะคะ ยังมีร่องรอยของแหน่ที่ขึ้นมานะ นี่ ใกล้จะครึ่งโต๊ะเลย นี่นะคะ วันนั้นเราก็วิ่งน้ำกันทั้งคืนเลยนะคะ พอเช้าขึ้นมาก็ยุบนะ แต่ยุบไม่มาก ยุบพอประมาณไม่ถึงกับท่วมแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องวิ่งกันต่อไป เพราะว่าถ้าน้ำเยอะนะ หอยเขาไม่มีที่อยู่ เขาก็จะขึ้นมาเป็นบนกระบะ อันนี้เมื่อคืนฝนตกนะคะ คิดว่าวันนี้จะลดน้ำพอดีฝนตกช่วยชีวิตไปได้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันน้ำที่ตกแล้วเราก็วิทย์ออกคลองนะคะ อันนี้พอดีเราฝาดขยะในนี้ออกหมดแล้วนะคะ เวลาวิทย์ก็จะไหลเร็วนะคะ ถ้าเราไม่ฝาดออกนะ มันจะมีทางมะพร้าว เพราะมันเป็นคันมะพร้าว ทางมะพร้าว ลูกมะพร้าว หญ้านะ เราก็ฝาดขึ้นไปไว้ข้างบน ถ้าไม่ฝาดเวลาวิทย์น้ำก็จะไม่เดิน ทำให้ระบายออกได้ช้านะคะ พอดีเราทำไว้ก่อน เราเห็นว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนจะตกบ่อย ก็เลยฝาดไว้เป็น เอ่อ คืนที่ฝนตกหนักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ เราวิทย์ทั้งคืนเลยนะคะ วิทย์ได้ทั้งคืนนะ ถ้าเราไม่ฝาดไว้เนี่ย เราจะวิทย์ประมาณชั่วโมง แล้วเราต้องหยุด แล้วก็รอให้น้ำไหลไป พอดีเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ฝนตกหนักเนาะ เราก็จะมีหอยที่เราทิ้งกาบมะพร้าวไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ เมื่อวานเราได้หว่านเอาไว้แล้วนะ หอยขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นริมๆที่เราทิ้งกาบมะพร้าวที่เราเอ่อปลูกไว้นะคะ ก็เราตอนเรารื้ออะ ตอนนี้ตรงนี้เป็นไม้ใหม่นะ ก็เริ่มแตกหน่อแล้วเราก็ทิ้งกาบมะพร้าวไว้ริมๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของหอยนะ ตอนฝนตกหนักๆอากาศแบบนี้นะ เราก็จะเอายามาหว่านตามริมๆ กลัวเขาจะขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่มีนะคะ แต่เราเจอหอยที่อยู่ในกองกาบมะพร้าวที่เราทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวก็หว่านไว้เมื่อวาน ไม่รู้ว่าจะมีตายมั่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ตรงนี้ก็คือที่ทิ้งกาบมะพร้าวของเรานะคะ เขาเริ่มย่อยสลายแล้วนะ อันนี้เราก็จะรื้อไม้ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะคะ เขาก็เริ่มย่อยสลาย ตอนนี้หอยก็จะอยู่ในกาบมะพร้าวพวกนี้นะคะ เราก็โรยยาไว้นะ นี่คือยา นี่ก็คือหอยนะคะ หอยอย่างนี้ ถ้าขึ้นกระบะได้นะ ตาย ก็มีนะคะ แต่ไม่เยอะ นี่ หอย มีบ้างแต่ไม่เยอะ อันนี้เก็บมารวมๆกันแล้วนะคะ ก็พอมีนะ ถ้าเราไม่หว่าน อ่า ไว้นะ เขาก็จะคานเข้าไปขึ้นบนกระบะกล้วยไม้ของเรา แล้วก็กินหน่อ ถ้าหอยแบบนี้ขึ้นได้นะ ไม่เหลือเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรไม่ทราบนะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยเจดีย์ อันนี้ก็ร้ายนะคะ นี่ หอยเจดีย์ เมื่อก่อนนี้ขึ้นเยอะมาก เขาก็จะอยู่ตามซอกแบบนี้นะคะ นี่ นี่ เพราะฉะนั้น นี่นะ มีหอยเจดีย์ เพราะฉะนั้น ที่เรารื้อนะ รื้อแล้วมีกาบมะพร้าวแบบนี้ เราต้องเก็บให้หมดนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นที่หมักหมมของหอย เวลาฝนตกเยอะๆ น้ำท่วมนะ เขาก็จะขึ้นกระบะของเราเลย อันนี้ก็ยังมีหอยเจดีนะ หอยเจดีนี่ก็ร้ายนะคะ ร้ายทีเดียวกัด หน่อนะ ทำให้หน่อเนี่ยไม่แตก หน่อกุดนะ พอหน่อกุดก็จะไม่มีดอกนะคะ อันนี้เราตัดกล้วยไม้เสร็จแล้วนะคะ ยี่สิบโล เรากลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้เราใส่ปุ๋ยทั้งสวนนะคะ ใส่หนึ่งกระสอบค่ะ ยี่สิบโลนะ ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ปุ๋ยจากฝรั่งเศสค่ะ แล้วเราก็ใส่ยากันเน่านะคะ วันนี้หนึ่งเดือนแล้วที่เราไม่ได้ใส่นะ เราก็ใส่ยากันเน่า แคปแทนนะคะ ทั้งหมดสวนเนี่ยเราใส่เจ็ดโลค่ะ อ่า สองร้อยปีนะคะ อันนี้เราก็เปิดน้ำลงมานะคะ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะ ให้ปุ๋ยเขาละลาย แคปแทนที่เราชั่งนะ เราก็คนให้เขาละลายนะ แต่เราจะใส่ตอนน้ำเต็มได้ไง ไม่งั้นเขาจะเป็นฟองเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นยาเร่งรากนะคะ เราใส่ทั้งหมดหนึ่งโลนะคะ อันนี้ยาเร่งรากนะ เราก็จะใส่น้ำผสมก่อนที่เราจะเทลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวิตามินนะคะ แล้วก็เป็นยาเร่งรากด้วย เราใส่ ยาเร่งราก ที่เป็นผงเมื่อกี้ อันนี้เราก็จะใส่น้อยกว่า ประมาณหนึ่งโลเท่านั้นนะคะ ปกติเราถ้าเราไปใส่ยาผง เราจะใส่สองโลค่ะ วันนี้เราใส่เต็มถังนะคะ ก็ต้องรอก่อนค่ะ แล้วถึงเราจะใส่ ธาตุอาหารเสริมทีหลังนะคะ อันนี้เราใส่ยาเร่งรากที่เป็นผงไปก่อนนะคะ เราละลายน้ำคนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ ตี ตีเครื่องคนนะคะ ให้เขาเข้ากัน อันนี้เริ่มจะเต็มแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณ ร้อยห้าสิบแล้วนะ เราจะตีเนี่ย พอใส่ อันนี้ก็จะเริ่มมีฟองนะคะ เพราะ อันนี้เราจะเต็มถังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดน้ำนะคะ เพื่อจะใส่ ยากันเน่าคือแคปแทน แล้วก็วิตามินนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดน้ำอย่างนี้ฟองเขาก็จะเยอะมากนะคะ เทคนิคการผสมปุ๋ยของเรานะคะ อันนี้เราปิด วาล์วแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะใส่ แคปแทนลงไปนะคะ เครื่องคนของเราก็จะตีอยู่นะคะ เขาก็จะผสมไปในตัว พอใส่แล้วก็จะมีฟองเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เครื่องตีของเราก็จะคลุกเคล้าน้ำยาแคปแทนหรือยากันเน่านะคะ อันนี้เดือนเราจะใส่หนึ่งครั้งนะคะ แต่เราใส่เจ็ดกิโลเลยนะคะ หมดสวน อันนี้นะคะเราใส่เจ็ดโลเราก็ทำสองถังนะ กระสอบเราหนึ่งก็จะใช้ได้ประมาณสามเดือน ก็เราจะลด อ่า กล้วยไม้นะคะ เพื่อกันเน่า เพราะช่วงหน้าฝนนะเขาจะมีเชื้อราเยอะเนาะ ยิ่งไม้ใหญ่ๆ เอ่อ ต้นไม้หนาๆนะคะ แน่นๆ แสงแดดส่องไม่ถึง ก็จะเกิดโรคเน่าได้ พอเกิดโรคเน่านะ เขาก็จะลามไปทั้งสวนเลย ตอนแรกนะ ที่เคยเป็นโรคเน่านะ ก็ลดอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ครั้งละเจ็ดโลนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน เขาก็จะหยุดเน่านะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมไว้ก่อนนะ เราต้องลดอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ยิ่งเฉพาะช่วงหน้าฝนด้วย สิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ คืออาหารเสริมนะคะ ถ้าเราไม่ปิดแล้วเราเปิดน้ำนะ ฟองจะเต็มเลย ตอนนี้ฟองก็จะไม่มีนะคะ มิกของเราเมื่อผสมปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปิดมอเตอร์กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปรอรดน้ำ รดปุ๋ย พ่นปุ๋ยอยู่ที่สวนเลยนะคะ นี้นะคะ พอเปิดปั๊มมาเราก็เข้ามาในสวนนะคะ ตอนแรกนะ เราก็จะต้องปล่อยให้น้ำยาเขาออกก่อน อันนี้เราปล่อยไว้แล้วนะคะ ให้น้ำยาที่เราผสมออกก่อน ดูสี ดูจากสีนะคะ เพราะว่าถ้าบางทีก่อนนี้เราก็จะพ่น พ่นยานะ เราก็ต้องรอให้น้ำยาที่เราใส่ออกก่อน แล้วเราก็มาลดปุ๋ยกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพ่นให้โดนโคนแล้วก็โดนใบด้วยนะคะเอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ